สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงภัคมล จักรเมธา ทันตแพทย์เฉพาะทางด้านการรักษาคลองรากฟันโรงพยาบาลลาดพร้าวค่ะ การรักษาคลองรากฟันหลายๆคนก็คงจะเป็นกังวลนะคะว่าเอ๊ะจะทำดีไหมหรือจะถอนดีในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะการที่มีฟันของเราไว้เป็นฟันธรรมชาติดีที่สุดถ้ามันยังสามารถที่จะเก็บได้หลายๆคำถามก็จะถามว่าโอ้ยมันเจ็บมากเลยมีแต่คนบอกว่ามันเจ็บมากนะคะในส่วนของการรักษาคลองรากฟันในขั้นตอนที่เราเอาประสาทฟันออกเราจะมีการฉีดยาชาอยู่แล้วค่ะตรงนี้เนี่ยคุณหมอไม่ได้เป็นกังวลจะเป็นกังวลแค่ในส่วนของการเมื่อยล้าของการทำงานนะคะซึ่งแต่ละครั้งจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงเดี๋ยวนี้เรามีเครื่องมือเครื่องไม้ที่ทันสมัยทำให้เราสามารถที่จะทำงานได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากขึ้นคนไข้ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ รักษาคลองรากฟันเสร็จแล้วเราจะต้องทำครอบฟันไหมไม่จำเป็นทุกคนหรือทุกกรณีนะคะในกรณีที่ฟันผุมากเนื้อฟันเหลือน้อยฟันจำเป็นจะต้องใช้ในการบดเคี้ยวส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะให้ทำการครอบฟันหลังการรักษารากฟันนะคะเพื่อที่จะให้มีฟันที่แข็งแรงสามารถที่จะใช้ทำการบดเคี้ยวได้อย่างในกรณีที่เป็นฟันหน้าที่มีการสูญเสียเนื้อฟันน้อยหลังการรักษารากฟันก็จะสามารถที่จะทำการบูรณะด้วยการอุดได้ไม่จำเป็นต้องครอบฟันค่ะ การรักษารากฟันหรือการรักษาคลองรากฟันน่ะนะคะถามว่ายุ่งยากมากไหมเดี๋ยวนี้เนี่ยวิวัฒนาการเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยนะคะไม่น่าจะเป็นกังวลใดๆเลยนะคะเพียงแต่กล้าเดินเข้ามาถามคุณหมอขอคำแนะนำคุณหมอจะให้ข้อดีข้อด้อยในแต่ละทางเลือกของการรักษาถ้าหมอพิจารณาดูแล้วว่าการถอนฟันเนี่ยดีกว่าเพราะว่าฟันไม่สามารถบูรณะหลังการรักษาคลองรากฟันได้ก็จะแนะนำให้ถอนฟันค่ะไม่ต้องเป็นกังวลแต่ยังไงก็ตามมีฟันเราเองฟันธรรมชาติของเราดีที่สุดค่ะสำหรับท่านที่สนใจหรือยังคงมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการรักษาคลองรากฟันนะคะสามารถนัดมาเพื่อทำการคุยหรือปรึกษากับคุณหมอได้คุณหมอยินดีคุณหมอใจดีค่ะเชิญได้ที่ศูนย์ทันตกรรมโรงพยาบาลลาดพร้าวนะคะสวัสดีค่ะ